ไปกันที่ ข่าวก่อนที่จะถึงรับอรุณไทยลีกนะครับบังยีครับหรือคุณวรวีมะกูดีเนี่ยได้เปิดตัวทีมงานพร้อมทั้งตั้งซิโก้คุมทีมชาติทุกชุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอลุ้นกันอยู่ว่าทีมงานของคุณวรวีชุดใหม่เนี่ยจะมีใครเพิ่มเติมกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับโดยเมื่อวานนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับที่ โรงแรม Golden Tulip Sovereign เนี่ยนะฮะคุณวรวีมะกูดีว่าที่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยทีมบริหารชุดใหม่นะครับก็ได้จัดประชุมสภากรรมการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครั้งที่สองประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม
นะครับก็เปิดตัวทีมงานของคุณวรวีฮะ
ค่ะ อืม ใช่เขาบอกว่าทางด้านของการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทเนี่ยออกมาไฟเขียวว่าอย่างนั้นนะคะการตรวจหลักฐานอะไรต่างๆทำให้ทางด้านของคุณวรวีก็มีการแถลงเปิดตัวผู้บริหารนะคะกรรมการอะไรต่างๆในทีมงานทั้งหมดเลยนะคะคุณวรวีก็ได้กล่าวนะคะถึงผลงานความสำเร็จของทีมชาติไทยทุกชุดเลยที่สามารถคว้าได้มาทั้งสี่เหรียญทองในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะคะพร้อมยกความดีความชอบให้กับสภากรรมการชุดใหม่ค่ะที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จแล้วก็มีการจัดงานเลี้ยงให้แก่นักกีฬาด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้เผยถึงความคืบหน้านะคะของผลการเลือกตั้งที่มีปัญหาเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาด้วยบอกว่าทางสมาคมฟุตบอลเนี่ยได้ส่งรายชื่อสภากรรมการชุดใหม่ไปยังสำนักงานเขตปทุมวันแล้วนะคะซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการนำไปจดทะเบียนกับกรมการปกครองโดยจะรีบดำเนินการให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้าแล้วก็คาดว่าจะไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดค่ะ
ครับก็ถึงขั้นตอนนี้ถึงเวลานี้แล้วก็คงไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะฮะก็ตำแหน่งเมื่อวานนี้ที่คนประชาชนหรือว่าแฟนฟุตบอลสนใจก็มีสองตำแหน่ง
ค่ะ
ที่ลุ้นกันอยู่นั่นก็คือเลขาธิการสมาคมฟุตบอล
อืม
นะครับใครจะขึ้นมาแทนคุณองค์อาจก่อสินค้านะครับซึ่งโยกไปคุม ที พี แอล อย่างเต็มตัวเนี่ยกับอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือหัวหน้าโค้ชทีมชาติชุดใหญ่
อืม
ของทีมฟุตบอลไทยนะครับว่าจะเป็นใครนะครับไปติดตามกันโดยเลขาธิการสมาคมฟุตบอลคนใหม่ได้แก่นายพินิจสสินินนะครับ
ค่ะ ใช่
ที่จะขึ้นมาแทนดรองค์อาจก่อสินค้านะครับ ก็มีประเด็นที่เพิ่มเติมมาด้วยนะครับนอกจากเรื่องของบุคลากรแล้วเนี่ยดรวิชิตที่ดรองค์อาจเนี่ยมาแทนดรวิชิตนะครับแล้วก็เสนอให้สร้างสมาคมฟุตบอลแห่งใหม่ด้วย
อืม
เนื่องจากสถานที่เดิมเนี่ยมีความคับแคบ
โอ้โหถูกต้องเลยค่ะ
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะท่านผู้ชมคือถ้าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่เคยไป
ครับ ครับ
ที่สมาคมฟุตบอลก็คืออยู่ในอยู่
อาจจะไม่เคยรู้เลยแหละว่าอยู่ที่ไหน
อ่า อยู่ในสนามสุพัชลาไสยท่านผู้ชมก็คือ
ครับ
stadium แหละ stadium ฟุตบอลนั่นแหละแล้วก็ห้องเล็กๆห้องหนึ่ง
ฮะ อืม ชั้นล่าง
ชั้นล่าง
ครับ
คือเวลาเกิดแล้วเป็นสมาคมหนึ่งที่แบบมีประเด็นเยอะในการทำข่าวนักข่าวก็อัดกันเข้าไปสิห้องประชุมก็นิดเดียวเล็กๆไม่ค่อยจะสมบารมีของสมาคมใหญ่ๆไง
อืม อืม ครับ อืม หรือว่าเป็นกุศโลบายที่จะทำให้ <laughs> นักข่าวไม่ต้องไปเยอะ
อ่า ฮะ
นะครับ
จับเข้าถ้ำตีหัวงี้เลยเหรอ
เออแต่ว่าเนี่ยก็มีแนวคิดออกมาแล้วว่าจะขยับขยาย
อ่า อืม ค่ะ
นะครับเนื่องจากสถานสถานที่เดิมมีความคับแคบต้องวงเล็บมากไปด้วย
มาก <laughs> ค่ะ
คับแคบมาก นะครับพร้อมกันนี้นายวรวีได้ขอมติจากสภากรรมการในการแต่งตั้งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนี่แหละครับกุนซือทีมชาติไทยชุดซีเกมที่ได้คว้าเหรียญทองมาโดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็บอกไว้แล้วว่าจะให้คุมทีมไปแข่งขันในกีฬาเอเชียนเกม
ค่ะ
นะครับเมื่อวานนี้ประกาศเพิ่มอีกก็คือคุมทีมชาติชุดใหญ่ไปด้วย
อืมนะแล้วค่ะ
อืม
ความกดดันมาเยือนอีกแล้ว <laughs> เป็นละลอกละลอกนะสำหรับพี่ซิโก้
ครับ
แต่ว่าก็เชื่อมั่นเขานะ คือเขาไม่ใช่วูบวาบไง
ครับ
พี่ซิโก้เขาจะเป็นคนที่วางแผนการทำทีมดีก็คือความมั่นใจแต่ละอย่างแต่ละก้าวเนี่ยมันมีอยู่ในแผนงานไงนะคะ
อืม ฮะ อืม
ไม่ใช่ลวกๆแหละในการทำทีมนะคะ
ครับ
ก็สำหรับการแข่งขันเอเชียนเกมส์ที่อินชอนประเทศเกาหลีใต้ในปีหน้านั้นเนี่ยก็ตั้งเป้าไว้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ทีมชาติไทยจะไปได้ไกลถึงรอบ สี่ ทีมสุดท้ายว่าอย่างนั้นนะคะ เหมือนที่เคยทำได้มาเมื่อ สาม ครั้งก่อนหน้านี้
อืม
ส่วนเรื่องสัญญาของซิโก้นั้นก็ต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งยังไม่ได้ตกลงเรื่องค่าเหนื่อยกัน
อืม
แต่ว่า
ครับ
จะได้ไม่เท่ากับวินฟริดเชเฟอร์แน่นอนที่เคยได้รับ หนึ่งล้านสามแสนบาทต่อเดือน เนื่องจากเนื่องจากว่าเชเฟอร์เนี่ยเคยคุมทีมเล่นในระดับฟุตบอลโลกมาแล้ว
อืมครับ
อ่าเขาก็ต้องดูเรียกว่า rate ราคาค่าเหนื่อยเนี่ยตามผลงานของกุนซือนั้นๆด้วยค่ะ
ครับ ยังไม่ได้ตกลงค่าเหนื่อยแต่ประกาศแล้วว่าจะ
ยังไงก็ไม่ได้ถึงหนึ่งล้านสามแสนแน่นอนว่างั้นค่ะ
<laughs> เออ อืม ครับก็นับเป็นการที่ใช้หัวหน้าโค้ชเป็นคนไทยอีกครั้งหนึ่งของทีมชาติไทยนะครับหลังจากอดีตที่ผ่านมาก็ใช้โค้ชนอกมาหลายสมัยเหมือนกันตั้งแต่วินนี่เชฟเฟอร์ก่อนนั้นนั่นก็คือคาร์ลอสนะครับโค้ชของบราซิลนั่นเองก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นสุรชัยชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ
นะครับสุรชัยจตุรพัทรพงษ์เนี่ยหรือว่าเดิงง้วนเนี่ยนะครับล่าสุดก็มาเป็นโค้ชทีมชาติไทยซึ่งเป็นคนไทยอีกครั้งหนึ่งของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
ก็เป็นการพิสูจน์ฝีมือนะคะทำให้คนไทยเรา มีความภูมิใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งว่าเอ๊ะคนไทยก็ทำได้นะ
ครับ อืม
ไม่จำเป็นต้องไปจ้างแพงๆกับโค้ชต่างชาติแต่ว่าถ้าจะจ้างแพงก็ไม่ว่ากันแหมคนไทยกันเองให้เขาเถอะนะคะการทำทีมมันก็เหนื่อยด้วยกันทุกคนค่ะ
ฮะ อืม ใช่ พูดถึงงานก็เหมือนกันนะ
อืมงานเหมือนกัน
รายละเอียดรับผิดชอบงานเหมือนกัน
ใช่
รับผิดชอบเป้าหมายของงานเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะเงินเดือนถึงแม้จะเป็นไทยฝรั่งดีกรีอะไรต่างๆเนี่ยไม่น่าจะผิดแผกแตกแตกต่างกันมาก
อืมดิฉันก็ว่าอย่างนั้นนะอืมให้เถอะ
นะครับ อืมในเมื่อ จ้างฝรั่งได้ทำไมจ้างคนไทยไม่ได้
ใช่
นะครับด้วยค่าเหนื่อยที่ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าฝรั่งอาจจะมี สวัสดิการเสริมอะไรพวกรถพวกบ้านอะไรทำนองนั้นนะครับก็ว่ากันไป
อืม
นะครับ กุนซือไทยที่ประสบความสำเร็จคนล่าสุดคนสุดท้ายน่าจะเป็นอาจารย์หรั่ง
ค่ะ
นะครับ อาจารย์ชาญวิทย์ผลชีวินนะครับ และหลังจากนั้นไทยก็พยายามใช้โค้ชต่างชาติมาตลอดนะครับ ปีเตอร์วิทคาร์ลอส อัลเบอร์โต
อืม
นะครับเราจนมาถึงวินนี่เชฟเฟอร์นั่นแหละครับ
ค่ะ ก็มีการพูดถึงฟุตบอลหญิงด้วยใช่ไหมคะคุณธีรพัฒน์ผลงานดีเหลือเกินซีเกมส์
อืม เมื่อกี้เห็นคุณนวลพันธ์ล่ำซำด้วย
ใช่ค่ะ ก็คุณวรวีนะคะเขาก็บอกว่าการเตรียมทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในปีหน้าเนี่ยมีโปรแกรมลงแข่งฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศเวียดนามนะคะเพื่อคัดเลือก ห้า ชาติเนี่ยไปแข่งฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบห้า ที่แคนาดา แข้งสาวไทยเนี่ยอยู่ในสาย บี นะคะร่วมกับเกาหลีใต้จีน แล้วก็เมียนมา ว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะสามารถเข้ารอบในฐานะอันดับที่ สาม ของกลุ่มนะคะนี่ตั้งเป้าไว้นะคะแล้วก็จะไปชิงตั๋วใบสุดท้ายกับอันดับที่
อืม
สาม ของสาย เอ ที่คาดว่าน่าจะเป็นเวียดนาม ซึ่งแต่ละทีมที่พูดมาก็เราชนะมาแล้วนะคะในซีเกมส์นะคะก็ดังนั้นเนี่ยจึงมีโอกาสที่ทีมชาติไทยจะสามารถผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้นะคะโดยเตรียมเชิญทีมอย่างออสเตรเลียและก็ญี่ปุ่นมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยด้วยเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการแข่งขันและก็เตรียมความพร้อมในการสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียต่อไปค่ะ
อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นลูกรักของคุณวรวีอยู่ในช่วงนี้ <laughs> สำหรับทีมฟุตบอลหญิงนะครับ ผลงานดีมากครับ
แต่น่าสนับสนุนนะกีฬาทุกประเภทเลยที่เป็นผู้หญิงเรามีโอกาสกว่าผู้ชายเยอะเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าสนับสนุนกันดีๆแล้วตอนนี้ถูกจุดติดแล้วไง
ฮะ ครับ อืม อืม ครับ อืม
นะคะเรื่องของผลงานแล้วน่าจะสานต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ